สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้อากาศเย็นเย็นกว่าเมื่อวาน ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาก็บอกว่าอากาศจะเย็น อากาศจะเย็นนะคะ แล้วก็อาจจะเย็นอยู่ประมาณสัก 2-3 วันนี้แหละ ซึ่งเป็นช่วงโค้งสุดท้ายแล้วของฤดูหนาว เราก็เก็บเกี่ยวในการที่จะเอาเสื้อกันหนาวมาใส่ ใครที่มีเสื้อกันหนาวเอามาใส่นะคะ เพราะว่าอีกไม่กี่วันก็จะเข้าสู่หน้าร้อนแล้ว เพื่อนๆคะ ในการใช้ชีวิตในแต่ละวันน่ะ เราเจอสิ่งที่สมปรารถนา เพราะอะไร เราสมปรารถนาในสิ่งที่เราปรารถนา เพราะสิ่งนั้นคือสิ่งที่เราอยากได้ แล้วเราก็สมปรารถนา เราเจอสิ่งที่ไม่สมปรารถนา เพราะสิ่งนั้นคือเราอยากได้ และเราไม่ได้ ดิฉันเนี่ยนั่งสมาธิ ในวันที่นั่งสมาธิเนี่ย ในขณะที่เรานั่งสมาธิ สังเกตนะ คือเมื่อก่อนเนี่ย ตัวเองเนี่ยก็จะสงสัยว่าเราจะเข้าใจจิตเราได้ยังไง เวลาเรานั่งสมาธิเรากลับเห็นความเปลี่ยนแปลงของจิตเราอะได้ชัดขึ้น ทั้งๆที่เราหลับตา เราหลับตาไม่เห็นอะไรเลย ไม่เห็นสิ่งรอบตัวเรา เราจะเห็นจิตเราอะชัดเจนมากขึ้น แต่ในขณะที่เราลืมตา เราเห็นสิ่งรอบตัวเรา เราก็เลยไม่ได้ดูจิตเรา ตอนนี้มันมีเรื่องที่ดิฉันเนี่ยพยายามที่จะเคลียร์ใจตัวเอง เคลียร์จิตตัวเอง แต่มันเหมือนปมเนี้ย มันเป็นปมที่ใหญ่มาก ปมที่ใหญ่เนี่ย มันหมายความว่าเรื่องนั้นน่ะมันเคยเกิดขึ้นแล้ว และมันเกิดขึ้นซ้ำๆ มันเกิดแล้วเกิดอีก เกิดแล้วเกิดอีก กับคนคนเดิม มันเหมือนสังขารที่เราสะสมเอาไว้ ถ้าจิตเราอ่ะ ก้นบึ้งของจิตเรา มันอยู่ลึก มันฝังตัวอยู่นาน และมันเป็นสังขารที่ มัน สลักไว้ บนก้อนหินหน้าผาซึ่งมันจะ ค่อนข้างที่จะลบเลือนไปยาก สังขารเนี่ย ในทางธรรมะ สอนไว้ว่าสังขารมี3ประเภทประเภทหนึ่งอาจจะเป็น สังขารที่เหมือนขีด บน เคยเพื่อนๆเคยเอาไม้ขีดบนน้ำไหมเวลาไป เที่ยวหรืออะไรก็ตามแต่แม่น้ำทะเลอะไรเราขีดไปบนน้ำมันจะหายไปทันที ทันทีที่เราขีดผ่านไปมันจะหายไปทันที สังขารประเภทนี้คือ เป็นลักษณะคือ พื้นผิวก็คือสามารถที่จะ ล้างเลือนหายไปได้ง่าย สังขารอีกประเภทหนึ่งก็คือสังขารที่ เราขีดไว้บนพื้นทราย ถ้าไม่มีน้ำมาซัดไปสังขารนี้อาจจะอยู่นานหน่อย แต่เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่น้ำ พัดมามีคลื่นซัดมา มันก็จะหายไปซึ่งมันจะอยู่นานกว่าสังขารประเภทแรก สังขารประเภทที่3ก็คือสังขารที่เราสลักเอาไว้ ในหินผา หรือบนเหล็กอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งสังขารเนี้ย มันใช้เวลานานนับปีบางทีเป็น10ปีบางทีชั่วชีวิตคนคนหนึ่งสังขารนี้ก็ยังอยู่ เพื่อนๆเคยได้ยินไหมว่า บางคน โกรธใครสักคนหนึ่ง แล้วจะพูดว่า ฉันจะโกรธฉันจะ เกลียด ตลอดชีวิต หรือทุกภพทุกชาติ อันนี้แหละคือสังขารที่เราฝังลึกมาก ดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเรื่องนี้ที่ดิฉันกำลังจัดการกับตัวเองมันเป็นสังขารที่ดิฉันพูดเอาไว้หรือ คิดเอาไว้หรือ สลักเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ กับคนคนเดิมเนี่ย มันเลยทำให้เวลาเรา คือเหมือนกับแบบว่า เวลาเรา รู้สึก มีอะไรมากระทบ เรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆ มันจะรู้สึก เวทนาที่กระทบจิตเนี่ย มันจะก้อนใหญ่แล้วมันจะอึดอัดมันจะมีความรู้สึกที่ชัดขึ้นแล้วก็รุนแรงมากขึ้น ถ้าสมมุติว่าคนคนเดิม ทำ กริยาหรือพูดจาหรืออะไรก็ตามแต่ เขาก็อาจจะเป็นของเขาอย่างนั้น แต่สังขารเดิมที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกเราอ่ะ มันก้อนใหญ่ และสังขารตัวใหม่ที่มันเกิดขึ้นใหม่ เรา พอเราได้ยิน หูได้ยินนะ มันก็ส่งสัญญาณมาที่วิญญาณ รับรู้ วิญญาณก็ส่งสัญญาณไปที่สัญญา สัญญาเนี่ย ตัวสัญญาเนี่ยจะแปรผลจากสังขารเดิม ที่เคยได้รับ ถ้าสังขารเดิมในสัญญาเนี้ยมันใหญ่ มันก็จะส่งสัญญาณไปที่เวทนาให้แสดงอาการหรือความรู้สึกที่ใหญ่ที่รุนแรง พอมันส่งสัญญาณไปที่เวทนา สัญญาเนี่ย จะแปรผลให้เกิดอาการ แปรผลให้เกิดการโต้ตอบในสังขาร สังขารใหม่ คือให้สังขารใหม่กับสังขารเก่ามันรวมตัวกัน และ มันจะแปรผล ถ้าสังขารเก่ามันใหญ่รุนแรง สังขารใหม่ที่เกิดขึ้นมันรวมตัวกัน สัญญาเนี่ยจะแปรผลให้เกิดเวทนาที่รุนแรงขึ้น พอสองตัวเนี่ยสังขารเก่ากับสังขารใหม่มันรวมกัน สังขาร สัญญาที่ส่งสัญญาณไปอะสัญญาณไปที่เวทนาให้เกิด อารมณ์ความรุนแรง ที่คนสามารถที่จะตีกัน ที่จะ ด่าทอกัน ที่จะ ทำร้ายกัน ที่จะ สามารถที่จะ ไปเอาอาวุธมาที่จะทำร้ายกัน ไม่ว่าจะทำร้ายให้บาดเจ็บ ทำร้ายให้ ถึงกับร่างกายชีวิตอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็เกิดจาก นี่แหละ เรา เกิดจากการกระบวนการของการรับรู้ กระบวนการส่งสัญญาณ กระบวนการแสดงอาการ กระบวนการที่จะโต้ตอบ ซึ่ง มนุษย์เนี่ย คือดิฉันพูดถึงตัวเองนะ ว่า เราอะไม่รู้ว่าเราสะสมสังขาร ตัวเนี้ย ที่เราไม่สามารถ ที่เรายังไม่สามารถ ที่จะจัดการกับมันได้ ดิฉันก็ คือไม่ได้ว่า ตั้งเป็นสมมติฐานหรือตั้งโจทย์เอาไว้ คือเราไม่สามารถคาดหวังได้ในขณะที่เราปฏิบัติว่า เราจะ จดจ่อจะต้องจัดการสังขารตัวนี้ให้ได้ เรายังคงต้องปฏิบัติตามกระบวนการที่ ครูบาอาจารย์สอนว่า เมื่ออายตนะทั้ง6มากระทบวิญญาณ วิญญาณส่งสัญญาณไปที่สัญญาเก่า การรับรู้เก่าๆ ที่เป็นสังขารเดิมๆ และ ส่งสัญญาณ ให้แสดงความรู้สึก ส่งสัญญาณไปที่สังขารใหม่ที่เข้ามากระทบว่ามันรุนแรงแค่ไหนกับสัญญาเก่า มันเนี่ยมารวมตัวกัน เราสามารถมีสติในการรับรู้ได้ไหม เราไม่สามารถคาดหวังได้เลยในแต่ละครั้ง และมนุษย์เนี่ยบางทีก็ปลอบใจตัวเองนะ ก็หลอกตัวเองว่า สมมติว่าในขณะที่คลื่นลมสงบ เราไม่ได้ไปเจอสังขารใหม่ กับเรื่องเดิมๆกับคนเดิมๆ เราอาจจะบอกว่า เราผ่านเรื่องนี้ได้แล้ว เราจัดการกับจิตเราเรื่องนี้ได้แล้ว แต่ในความเป็นจริงอ่ะ เหมือนเรากดมันไว้ เพราะมันยังไม่เจอ เรื่องเดิม กับคนเดิม ในเวลาใหม่ ตราบใดที่ยังไม่เจอ หรือยังไม่อยู่ในสถานการณ์นั้นๆเราไม่สามารถบอกได้เลยว่าเราผ่านพ้น เรื่องราวต่างๆเหล่านั้นไปได้ ถ้าเราชะล่าใจ และไม่ทันที่จะมีสติ เวลามันเกิดเรื่องใหม่ คนเดิมเวลาใหม่ และมันไปรวมตัวกับสังขารเก่าที่เราไม่สามารถมีสติที่ปิดกั้น หรือสามารถมีอุเบกขาในการที่จะดูสังขารใหม่ได้เนี่ย พอมันรวมตัวกันมันจะรุนแรงขึ้น และบางทีอ่ะในขณะที่เราเป็นนักปฏิบัติเราก็จะบอกตัวเองว่า ให้เงียบ เฉย ไม่พูด แต่ถ้าเราไม่ได้ดูจิตเราให้ละเอียด เราจะพบว่า ไอ้ที่เฉยไอ้ที่เงียบ มันไม่ได้เงียบเฉยเพราะเราเข้าใจมันจริงๆแต่เราเงียบเราเฉยเพราะเรา กด เรื่องราวนั้นไว้ มันเป็นเส้นบางๆกับการเข้าใจกับการที่จะกดไว้ ซึ่งขณะนี้เวลานี้ ดิฉันกำลังผ่าน ป้ายนี้ หรือ ผ่านจุดจุดนี้ในการที่ปฏิบัติ ดิฉันไม่สามารถที่จะบอกตัวเองได้ว่า ดิฉันจะสามารถจัดการ กระบวนการนี้ ผ่านพ้นไปได้ไหม แต่โชคดีที่ดิฉันยังคงเดินอยู่ในเส้นทาง อริยมรรคมีองค์8ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่สอนอยู่ คือรักษาศีล และปฏิบัติสมาธิ วิปัสสนากรรมฐานอยู่ทุกๆวัน ดิฉันเชื่อว่าเมื่อเรายังเดินอยู่ในเส้นทางนี้ และยังอยู่ในกระบวนการ การชำระจิตนี้ วันไหนก็ไม่รู้ ดิฉันคงได้เจอแสงสว่างที่จะจัดการกับจิต ที่จะขจัดสังขารเรื่องนี้ ให้เบาบางลง เบาบางลง เบาบางลง ไปได้ เพื่อนๆ ใครที่เจอ ป้ายไหนหรือจุดไหนของการปฏิบัติหรือการใช้ชีวิต แบ่งปันกันบ้างนะคะ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ดิฉันว่าดิฉันจะก้าวข้าม ในการที่จะชำระจิตในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องไปได้ ขอบคุณเพื่อนๆ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่าน และขอให้กัลยาณมิตรทุกท่าน ประสบแต่ความสุข ความสงบที่แท้จริง สวัสดีค่ะ